มีตายบ้างธรรมดามันหนาแน่น
ธรรมดา เป็นหนาแน่นใช่ไหม เอาฝากไว้กับเฮียนี่แหละมาพี่ ครับ
เยอะไหมตัวเล็กอะลูกมา เพิ่งจะออกใช่ไหม
เอาเข้าไปเบอร์หนูใส่
ฮะ
กดเบอร์เข้าใส่เลย
พอแล้วมั้งเอาไม้ไล่เอาอย่างนั้นใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเข้าอยู่ในด้วย ไม่จมหรอกมั้งนี่ จมบอกไม่จม
ไปเอาออกทำไม
พี่กล้องเดินได้ยัง ให้สัญญาณ
นี่กดเบอร์คนที่พี่จะโอนไป
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะสวัสดีแฟนเพจ ผู้ติดตามนะฮะ วันนี้ผม มาถึงแล้ว ฟาร์มหอยขม
อยู่ไหน
รัตนะนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับ
ไม่เห็น
ตอนนี้ทีมงานก็ กำลังจะรวบรวมลูกหอยนะครับเพื่อที่จะจัดส่งไปให้ตัวแทนจำหน่ายนะครับผม หลายๆท่านนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมาถึงฟาร์มแน่นอนละผมต้องได้ราคาถูกลงมั่งละนะครับแล้วผมก็อยากจะเอา ตรงเนี้ย มาขายให้พี่น้องเกษตรกรในราคาที่ ย่อมเยาเข้าถึงหลักพันนะครับหอยใหญ่ๆนะครับหอยใหญ่ๆดูนะ หอยใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่ฮะใหญ่อย่างนี้3ตัว3ตัวเต็มฝ่ามือเลยนะครับ
ลองดูก็ได้
จัดไปเลย12ตัว10แถม2นะครับ 1,000 บาทนะครับ ค่าส่ง50 บาทค่าเก็บปลายทาง50 บาท ถ้าท่านโอนตัง 1,000 กับ50 บาทนะครับผม ของแท้แน่นอนอยู่ข้างหลังนี้ฮะมาดูกันเลย โอ้โห วันนี้ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เข้าวิดีโอ
นี่ครับพี่น้อง
แค่นี้
พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
หอยหลายหลาย
เอาโทรมางั้นน่ะ โทรมาเดี๋ยวพี่จะรับ ยังไม่ได้ไป
ครับ
ที่รับได้
ลูกหอยก็มี ลูกหอยก็มี อ๋อฝั่งนู้นเยอะมากเลย
มันจะอยู่สายนี้ก่อนแป๊บนึงถ้าพี่
นี่ครับ น้อง ท่านจะได้หอยขมอย่างนี้นะ ใครที่สนใจติดต่อมาที่เบอร์โทร
ไม่เป็นไร แค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยว
จะลองดูก็ได้เดี๋ยวสักพักไปดูสักพี่
0984259600 ของแท้แน่นอน
ไปค่ะ
ผมมาจัดโปรเดิมด้วย โปรที่ขายดีสุด 10 แถม 2 1,100 บาทเรามาถึงฟาร์มแล้ว มาดูเลยครับ ของแท้แน่นอนเปิดคอวิดีโอได้ ตัวใหญ่ๆเยอะแยะนะครับ เยอะแยะเลย อันนี้คืออาณาจักรหอยขมรัตนะ เจ้าเดียว แบรนด์เดียว คุณต้องไผ่ยักษ์นะครับ ของแท้ สวยงาม โอ้ยพอราคาพ่อใหญ่ ตอนนี้นี่โอ้ยเป็นเงินหลายหมื่นมากเลยนะเนี่ย หลักแสนแล้วครับ ธรรมดา สวยงาม นี่ครับมาดูกันตรงๆมาดู ใหญ่ ดูมือผมนะ4 นิ้วนะ4 นิ้ว อันนี้ใหญ่กว่าไข่ไก่เบอร์ 0นี่ครับ แม่โขงแม่โป้งเลยนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ